ก็ยังคงเป็นกระแสดราม่าที่สื่อสังคมออนไลน์ ทั้งในเกาหลีและต่างประเทศให้ความสนใจกันหนักมากสำหรับประเด็นของพระเอกตัวท็อปของเกาหลีคิมซูฮยอน มีกรณีพิพาทกับนักแสดงผู้ล่วงลับคิมแซรน ที่ตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาเรื่อยๆ ที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ พฤติกรรมของคิมซูฮยอนหนักมากที่ล่าสุดมีการเปิดเผยขุดจากเว็บเว่ยเป่ยของจีน โดยระบุว่าเป็นภาพวาดของคิมแซรน วาดไว้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ก่อนที่เวลาต่อมาในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ คิมแซรนก็เลือกจบชีวิตของตัวเอง ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคิมซูฮยอนพอดี ซึ่งภาพนี้ก็แฝงไปด้วยปริศนาและความรู้สึกเจ็บปวดของคิมแซรนก่อนจากไป จากภาพก็จะเห็นเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่ถืออะไรสักอย่างที่ดูเหมือนเด็กทารก ซึ่งบางคนก็ตีความว่าไม่ใช่เด็ก แต่อาจจะเป็นหัวใจของผู้ชายที่เปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว แอดเห็นภาพนี้ก็แอบโยงไปถึงฉากตอนจบของซีรีส์ Queen of Tears มากค่ะ ที่พระเอกของเรื่องคิมซูฮยอนอุ้มลูกของตัวเอง และมีนางเอกอยู่ข้างๆ และเรื่องนี้ก็จบดี พอทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข จนวันสุดท้ายของชีวิต ซึ่งแอดก็ไม่ทราบหรอกนะคะว่าคิมแซรนได้แรงบันดาลใจอะไรในการวาดภาพ และตอนนั้นเธอคิดอะไรอยู่ แต่ในความคิดของแอดนะคะ คิดว่าตอนแรกที่เธอวาดนั้นน่าจะเป็นคู่รักสองคนที่ดูรักกันมาก และฝ่ายชายก็อุ้มอะไรสักอย่างที่ดูเหมือนเด็กทารก อันนี้อาจจะสื่อว่ามีคู่ชีวิตที่มีความสุขและมีลูกด้วยกัน และในเวลาต่อมาคิมแซรนอาจจะคิดขึ้นมาได้ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแค่ความเพ้อฝันจึงละเลงสีบนใบหน้าของคู่รักจนเละจนแทบจะไม่เห็นเลยว่าคู่รักในภาพอยู่ในอารมณ์ไหน หน้าตาประมาณไหนสุขหรือทุกข์ แต่ใครที่ได้เห็นภาพนี้ก็จะรับรู้ได้ทันทีว่าคนวาดภาพเจ็บปวดขนาดไหน เธอวาดภาพเพื่อระบายอารมณ์ของตัวเอง คิมแซรนได้พูดทุกอย่าง เรื่องความรักที่ผ่านมาหมดแล้วผ่านภาพวาด ตรงจุดนี้แหละค่ะ แอดก็เลยแอบโยงไปถึงคำกล่าวอ้างของป้าคิมแซรนที่บอกว่าคิมซูฮยอนเคยสัญญาว่าจะแต่งงานกับคิมแซรน และเขาก็ดูเป็นคนที่เธอสามารถฝากชีวิตไว้ได้ ตอนที่พวกเขาคบกันอาจจะมีช่วงเวลาที่พูดถึงเรื่องในอนาคตชีวิตคู่แต่งงานมีลูกอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็ได้นะคะ พอแอดดูรูปคู่ของเขาสองคนแล้ว ถ้าไม่มีข่าวเช้าออกมาภาพทุกภาพบ่งบอกเลยว่าทั้งคู่รักกันมากถึงอายุจะต่างกัน ใครจะคิดล่ะคะว่าคนที่เคยคลั่งรักเราสัญญาจะแต่งงานกับเราจะเป็นคนเดียวที่ทำร้ายเราได้ขนาดนี้ คิมแซรน เธอก็เหมือนฝากชีวิตไว้ที่คิมซูฮยอนแล้วจริงๆ เพราะตอนที่หมดสัญญากับค่าย วาย จี เธอพร้อมไปอยู่ค่าย Gold Medalist ของคิมซูฮยอนเลย ทั้งๆที่ตอนนั้นค่าย วาย จี อยากจะต่อสัญญาใหม่กับเธอด้วยซ้ำ